สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะคะ เป็นวันศุกร์ที่ 6 เดือนตุลาคมค่ะ วันนี้ก็ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ อากาศสดชื่นมาก แม่ค้าก็มีงานมานำเสนอค่ะ วันนี้เราฝังทับทิมแท้นะคะ มีงานพลอยแท้ มีทับทิมแท้ แล้วก็ไพลินบางกระจะนะคะ ไพลินบางกระจะ ตัวนี้เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่มาก ตัวนี้เป็นสีชมพูโอรสนะคะ ปนกันเนาะ งานน่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเงา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฝังค่ะ ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ งานพลอยแท้เนี่ยบางแบบก็มีวงเดียวสั่งไม่ได้นะคะ มันไม่ได้มีตลอดเนาะ มันเป็นงานสั่งทำไม่ได้นะคะ สองวงนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ราคาก็ต้องสูงตามความสวยไปด้วยนะ ตามขนาดของเม็ดพลอยด้วยค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังฝัง เตรียมฝังหัวนะคะ เป็นพลอยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเนาะ ตัวนี้เป็นไพลินสตาร์ ไพลินสตาร์ดีฟิลนะคะ บางกระจะ ถ้าอยู่ที่แสงตัวนี้จะเห็นสตาร์ชัดเจนมากนะคะ ตอนนี้มันอยู่ในที่มืดเนาะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นจริงๆ มันเป็นสตาร์ดีฟิลนะคะ ตัวนี้สตาร์ชัดทุกวงนะ ทุกเม็ด รอบนี้มีมาจัดโปรให้นะคะ ก็คือลายนี้มาจัดโปรให้เป็นไพลินสตาร์ดีฟิลค่ะ มีสตาร์ทุกเม็ด ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดโปรให้แม่ๆกันนะคะ มีอยู่ 10 กว่าวงเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ช่างก็กำลังจะฝังหัวนะคะ เป็นลายเดียวกับที่แม่ค้าให้ดูเมื่อกี้เนาะ เป็นสตาร์ดีฟิลบางกระจะนะคะ ของจันทบุรีนะคะ ตัวนี้เป็นของจันทบุรีค่ะ สตาร์ดีฟิลเนี่ย ขาของเขาเนี่ยจะเป็น 6 แฉกสวยนะคะ แล้วก็ชัดเจนมาก ค่ะก็เสร็จแล้วหนึ่งเม็ด นะคะ ตัวนี้เป็นไพลินนะคะไพลินเม็ดใหญ่นะประมาณ ความยาวจะอยู่ที่13มิลนะคะก็คือ1เซนกับอีก3-4ขีดเลยนะคะ ตัวนี้เม็ดใหญ่นะไม่ใช่เม็ดเล็กนะคะ ไพลินเม็ดนี้สวยมากนะคะไม่มีตำหนินะ ไพลินเม็ดนี้สวยมากนะคะ งานบางแบบเนี่ยเราก็มีแค่วงเดียว แล้วก็แบบว่าบางทีลูกค้าแคปรูปมาแล้วถามว่าสั่งได้ไหมมันสั่งไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องรอพลอยแล้วก็เอาพลอยมาวัดกับแบบว่าได้ไหมอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ เก๋ๆนะคะสำหรับคนที่ชอบยาวๆ เม็ดนี้สวยมากนะไม่มีตำหนินะคะเม็ดใหญ่แล้วก็ จะนูนนะคะเม็ดใหญ่ค่อนข้างจะนูนนิดนึงนะเป็นทรง ฝังหุ้มทรงโบราณและเราก็จะจิก เป็นฟันฉลามนะคะให้เกาะพลอยให้ด้วยนะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ค่ะเม็ดไม่เล็ก วัน รอบนี้ก็จะมีสวยๆเยอะเลยนะคะสวยๆเยอะเลยหรือว่าจะแบบ สวยทุกแบบเลยก็ได้นะ นี่ค่ะ อย่าช้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ มีลงไลน์นะคะก็คืองานชุดนี้แหละจะดูอีกทีว่าช่วงไหนนะคะก็คือพรุ่งนี้แน่นอนนะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ก็จะเป็นหลัง 11 โมงค่ะแม่หลัง 11 โมงนะแต่ยังไม่รู้ว่าเวลาไหนอาจจะเป็นเที่ยงหรือบ่ายก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเช้าบางทีเป็นวันหยุดแม่ๆหลายคนอาจจะยังอยากพักผ่อนหรือว่าทำภารกิจนะคะ ทำภารกิจก่อนเนาะ ประมาณหลัง 11 โมงนะคะ หลัง 11 โมงหรือเที่ยงหรือบ่ายประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เราจะจัดโปรให้พรุ่งนี้ค่ะ ตัวนี้มีเข้ามาอยู่แค่3วงนะตัวนี้ใครที่พลาดรอบที่แล้ว มีเข้ามา3วงนะคะแต่ว่าจะมีแต่วงใหญ่ๆนะเป็นสตาร์ดีฟิลค่ะ ลายมอนก็มีมาเม็ดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นลายมอน ฝังทับทิมแท้ค่ะ ตัวนี้เป็นทับทิมน้ำผึ้งนะคะจะออกสีเหลืองสวยมาก ตัวนี้เป็นทับทิมสีเขียว สีเขียวส่อง ตัวนี้เป็นทับทิมน้ำผึ้งนะคะ จะเป็นคนละสีนะ เม็ดใหญ่นะคะ ไม่เล็กค่ะ ด้านข้างนี้จะเป็นพลอยนะคะ เป็นพลอยจิกลงให้ด้วยนะ เป็นพลอยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเงาค่ะ เดี๋ยวถ้าขัดเงาออกมาแล้วจะสวยงามมาก คร่าวๆโดยประมาณแค่นี้นะ ยั่วๆยั่วๆพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจสินค้านะ จดเบอร์นี้ไว้ได้เลย 0988293961 หรือแอดไลน์วันนี้ไว้เลยนะคะ แอดไลน์แม่ค้าได้เลยที่เบอร์เดียวกันนี้ค่ะ 0988293961 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ